สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูความลับของนักมวยกันค่ะทุกคน ก็อยู่ที่นี่เลยนะคะ ที่โรงเรียนนะ ก็คือถ้าเราต่อยเขาเนี่ยเขาจะต่อยเราแรงมากนะคะ ทุกคนเห็นไหมดูดิต่อยแรงมากเลยทุกคนโอ๊ยใจเย็นนะโอ๊ยเดี๋ยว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 ใจเย็น ก็เดี๋ยวเรามาดูความลับกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะโอ้โหต่อยแรงมากเลือดลดไปเยอะเลยนะเนี่ย เดี๋ยวไปดูความลับกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนเรามาดูกันเลยนะคะ ความลับนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรานะคะ เปลี่ยนชุดนักมวยให้เป็นชุดอยู่บ้านหรือว่าชุดอื่นเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เป็นชุดอะไรก็ได้นะ นี่เราจะเปลี่ยนเป็นชุดกระโปรงแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะเปลี่ยน นี่เปลี่ยนของผู้ชายด้วยนะคะ นักมวยผู้ชายเป็นชุดอยู่บ้านอันนี้นะอุ้ยแป๊บนึงนะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็จะลงมานะคะ ก็จะต่อยเขาเลยนะคะ ทุกคน โอเคต่อยเลยนะ ทุกคนดูเขายังไม่ต่อยเรานะคะ ทุกคนเห็นไหมถ้าต่อยเขาต่อยเราอีกรอบเนี่ย คือเลือดเราก็จะลดน้อยลงกว่าตอนแรกนะคะ หรือเปล่าเนี่ยทำไมเลือดมันจะหมด เอาเป็นว่าเลือดเรานะคะ จะลดน้อยลงแล้วกันนะคะ ทุกคนถ้าเราเปลี่ยนชุดเขานะ อันนี้ก็เป็นความลับของนักมวยนะคะ ทุกคนก็ลองมาเล่นกันดูนะ ก็ประมาณนี้เลยทุกคนกับความลับนี้นะ ถ้าใครมีความลับหรือว่ามีบั๊กในเกมซากุระจะแนะนำเนี่ย ก็ลองเม้นบอกได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน